เอ้ย เข้าโถขี้หมา
เฮ้ย มึงเข้าไปแล้ว มึง กูจับแม่งเลย
อุ้ย ไอ้กู บัดทีนี้ เบิ่ง บัดนี้เฮาก็มีกาวเด้อพี่น้อง เฮาก็ใส่แบบนี้ แล้วก็ให้มันเด้อ เฮาอย่าจับหม่องกาวเด้อ เพราะซั่นมันสิติดมือ ยามเวลาเฮาจุดมือเฮาสิขาด อันไอ้แมวครับ เอ ไปไสบ่ได้ดอกมึงอะ นี่ครับ ระเบิด
หยัง อ๋อ ระเบิดติ โอ้
ขอบคุณแหล่ง นี่ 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 จุดปุ๊บ ใส่ปั๊บแล่นหนี เงี้ยว หั่นแน่ มันได้แล้ว เฮ้ย ติดมือ พ่อตาย บักควายน่ะ มันเฮ็ดหยังวะ เอ้ย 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 ออกบ่ได้ เอ้ย เอ้ย เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ดอก เอาทางดากกูนี่แล้ว ปุ้ม เออ แม่งเอ้ย คุย บักซัว ซัวแม่งหยังนี่ เฮ้อ บักอันนี้น้อยๆ นี่ มึงมานี่ มันเฮ็ดหยังน้องกูวะ เฮ้ย ดิบดิบ เฮ้ย เจอระเบิดลูกใหญ่ เอาเกล็ดออกมาก่อน เฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็จุด บัดทีนี้ก็เอาออกมา เฮาก็ใส่แบบนี้ มา มึงมาเลย
เอ๊ะ บักได้วะ
กูเหี้ย กูจะ โอ้ อันบักใหญ่เลยวะ กูแล่น เอ้ย อย่ามา อย่า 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 มึงอย่าแล่น เฮ้ย อย่านะ อ้าว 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 อิหยังวะ คือบ่แตกใส่กู ไอ้ อันแน่ กู
เหี่ยวตำได้
เปิดว่ามึงไฮโลนะ กูว่าแล้ว 202
ไฮโลมันบาปเด้อะ เอาระเบิดน้อยไป เอานี่ เออ
โอ้ แล่นละ ระเบิดลูกซ้ำเนี่ย โอ้โห เอามาใส่ดังอะ มา
หนีแม่ หนีแม่น้องชาย ไปเข้า
อีสูเขาไปซี้กันนั่นว่าได้ กูสิฆ่ามึง ด้วยการเอาระเบิดยัด ยัด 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 มาเป็นยัดเท โอ้ แน่ มึงเฮ็ดหยังอะ เออ เดี๋ยวกูจุดก่อน นี่ นี่ มึงจุดปุ๊บระเบิดใส่ข้องตา ตอนไหนมันสิเบิดนี่เนาะ เออ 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 เสร็จแล้ว บัดนี้ก็จุด ฮะ ลูกอีใดจุดวะ เออ อ้าว โอ้ย กูกลายเป็นลูกศพบักกล้วยว่ะ ไอ้ อย่าจับมือกัน โควิดระบาด แม่นแล้วสู กูเป็นโควิดแล้วกูสิมาจับสูว่ะ
ปืนแอลกอฮอล์มาแล้วจ้า
โอ้ เอ้ย ต้ม
ต้ม ต้ม ต้ม ต้ม
แม่งเอ้ย ตาย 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 ตาย
เอ้ย แล่นเข้าถังสี เออ บ่แม่นถังสี
เอามีฮูพร้อมถือฮูขี้กู อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย เกือบตาย อ้าว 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 กระสุนเบิดติหมอ บ่ กูต้องจูดไหม เบิ่งกูไอ้วิธีจูด เออ
นั่นแน่
กูแอบมึงอยู่ละพิงไอ้เบี้ยยะ <laughs> ไปแล้ว ไปเฮาแบกศพ แบกศพ เออ เออ แทงทางฮูขี้มันเฮา นั่นแน่ มึงสิเฮ็ดหยังกูน่ะ หือ มึงเฮ็ดหยังกูบ่ได้ดักกะจะ เออ ว้าว อ้าว ไปดาวอังคารแล้ว ซอยกูดู กูสิไปดาวจันทร์ หีดาก อ้า เออ เบ้ย สวยขนาดเลยวะ เออ มีงตายอ้ายกู เฮ้ย ปัดมือก่อน อีเหม็นขี้ เฮ้ย บ่มีหยังเฮ็ด จุดกระโพกก่อน ไอ้ เฮ้ย พี่ชายวะ เฮ้ย เฮ้ย เอาใส่ โอ้ บักหล่าว่างเด้ โอ้ โอ้ ดี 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 เอานี่อ้ายมานำ เออ อ้ายสิเป่านะ
อย่าเป่า อย่าเป่า
โอ้ บ่เป็นหยัง โอ้ บ่มีหยัง บ่มีหยัง บ่มีพิษ สิเป่า
เอา บักอันนี้ บอกให้เป่า
ว้า เอ้ย บักเหี้ย เฮ้ย มองหาสิแตกติ บักควาย หมุนจะข้าวบักควาย หมุนอีกครั้ง มองหาพ่อ